สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ห้าของเดือนธันวาคมนะคะ ค่ะวันนี้นิตยาบอนสีก็นำบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี อีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนิดแจ้งการจัดส่งนะคะ นิดจะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ แบบโอนที่ห้าสิบ เหมาๆนะคะ รับกี่กระถางก็ได้ ปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีบอนสีอะไรมาฝากบ้าง เริ่มจากนี่เลย พญาชาละวันนะคะ นี่นะ พญาชาละวันมาอยู่ในกระถาง หกนิ้วหกนิ้วครึ่งเลยนะคะนี่หกนิ้วเนาะ พญาชาละวันวันนี้อ่าราคาเบาๆกันเลยนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะคะ ร้อยยี่สิบเนาะน้องสวยนะคะเห็นไหม พญาชาละวันหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ รักเอ่ย รักเอ่ยสวยๆเลยนะคะ นี่หลอดใหม่กลางแล้วสวยมากเลยนะคะรักเอ่ยเนาะ นี่นะคะ มาอยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งเช่นกันนะคะรักเอ่ย เอาไปที่รักเอ่ยเอาไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะ สวยมากนะคะรักเอ่ยร้อยสามสิบนะคะ ต่อไปเป็นไก่เศรษฐีนี่เลยมาอยู่ในกระถาง หกนิ้วนะคะไก่เศรษฐีเนาะ ไป ขึ้นกระถางแปดเอานะคะเพราะว่าน้อง ลากทะลุกระถางแล้วเนาะเห็นไหมคะ เนาะไก่เศรษฐี อ่าแบ่งปันกันนะคะหนึ่งร้อย เอาไปที่ร้อยยี่สิบบาทนะคะไก่เศรษฐีเนาะสวยๆเลยฟอร์มสวยนะคะ อสงไขยไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งเช่นกันนะคะอสงไขยสวยๆเลยเห็นไหมคะ หลอดใหม่มาแล้วอสงไขยก็ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกันนะคะสวยๆเลยนะคะ นี่จะเป็นอัปสรสวรรค์ อัปสรสวรรค์นะคะสวยมากเนาะไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งเช่นกันนะคะ นี่เลย หนึ่งร้อย อ่าสามสิบนะคะอัปสรสวรรค์เอาไปนะคะร้อยสามสิบ นี่จะเป็นเจ้าปอแก้ว ไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งเช่นกันนะคะเจ้าปอแก้วนะสวยๆเลยนะคะ หลอดใหม่ก็เห็นไหมคะ สวยมาก เจ้าปอแก้วนะคะ เอาไปราคา หนึ่งร้อยสามสิบเช่นกันนะคะ มาแล้วใครที่ถามหาชายชนฟอร์มเตี้ยนะคะ นี่เลยสวยๆเลยมาอยู่ในกระถางหกนิ้วครึ่งเช่นกันนะคะ ชายชนนะคะ สวยมาก ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ ดูนะ ดูหลอดใหม่เขา ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ชายชนนะฟอร์มสวยจริงๆเลยนะคะ นี่เลย ชายชนเอาไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องน่าจะมีสอง นี่เป็นฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ชายชนเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ นี่จะเป็นเทวีสุริยาสวยๆเลยนะคะ เทวี เทวีสุริยานะคะ มาอยู่ในกระถางหกนิ้วเนาะ สวยมาก เอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทวีสุริยาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทพบุตรบอนใบกลมนะคะ เทพบุตรนะคะ ไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ล้นๆแล้ว เอาไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกันนะคะ เทพบุตรเนาะ อันนี้จะเป็น อ่า เท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ เท้าหิรัญพนาศูนย์สวยๆเลย เอาไปในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เท้าหิรัญพนาศูนย์ ฉัตรธินกร บอนใบกลมอีกตัวนะคะ ฉัตรธินกร เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้ วันพ่อเนาะ อันนี้จะเป็นสีเลิกงาม มาอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ สีเลิกงาม สวยมากเลยนะคะ นี่เลย สีเลิกงาม เอาไปที่หนึ่งร้อย อ่า ร้อยสี่สิบนะคะ อ่า สีเลิกงามไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ นะ น้องต้นไม่เล็กแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นฮกหลง นี่เลย สวยๆเลยนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณเนาะ ฮกหลงไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ฮกหลง มีนี่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ต้น แก่ตัวแล้ว ฮกหลงเอาไปในราคา โอ้สวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดูนะคะ ดู อันนี้ต้นใหม่อีกต้นหนึ่งนะคะ น้องให้หน่อมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฮกหลงเนาะ ร้อยห้าสิบ สวยๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น พรหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ไปที่สองร้อยบาทนะคะ พรหลวงพ่อนะคะ สองร้อยบาท อันนี้ไผ่ขวัญสิริ เดี๋ยวน้องก็กัดสีมาสวยนะคะ ไผ่ขวัญสิริ มาอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไผ่ขวัญสิริเอาไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ลูกไม้สวยๆเลยนะคะ ลูกไม้โหลดใหม่กำลังกลางกัดสีมาสวยมากนะ ลูกไม้นะคะ ไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วหกนิ้วครึ่งนะคะ ลูกไม้ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ <coughs> ซับพนมสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆ ซับพนมไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซับพนมเนาะ ท้าทองอินนี่เลยนะคะ ท้าทองอินเอาไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้เนาะ สวยเลย นี่จะเป็นเก้าแต้ม เก้าแต้มในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ <coughs> ซับลุ่งโรดสวยมากซับลุ่งโรดนะคะ ชื่อมงคลซับลุ่งโรดเอาไปเลยค่ะไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็น <coughs> ศิลาหุ้มทองแผงนะคะศิลาหุ้มทองไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ พญาดำรง สวยๆเลยนะคะพญาดำรงเอาไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ นิลนนท์ ฟอร์มสวยเลยนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หงดารุณฟอร์มสวยๆเลยไม้กัดมาแล้วนะคะหงดารุณ เอาไปที่หงดารุณนี่ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะเนาะกัดหน้ามาสวยมาก ไม้กระถางสี่นะคะวิจิตรจินดา วิจิตรจินดานะคะสวยๆเลยไม้กระถางสี่นะคะเอาไปในราคา อ่า เก้าสิบบาทนะคะ นี่จะเป็นทองหล่อ ทองหล่อไปที่สองร้อยบาทนะคะทองหล่อสองร้อย นางพริ้ว นางพริ้วเอาไปที่เก้าสิบบาทนะคะ ต้องมนตา ต้องมนตาไปที่เก้าสิบบาทเช่นกันนะคะ หนุมานตัวเก้า เอาไปที่เก้าสิบบาทเช่นกันนะคะ พญาชาละวัน เก้าสิบบาทนะคะไม้กระถางสี่นะ อับสรสวรรค์ ไม้กระถางสี่นะคะไปที่ห้าสิบนะคะอับสรสวรรค์ อันนี้จะเป็น รัศมีเงิน รัศมีเงินก็ห้าสิบบาทนะคะ ล้นตู้เลยค่ะรัศมีเงิน อันนี้จะเป็นชายชน ชายชนก็ห้าสิบบาทนะคะไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วเนาะแบ่งปันกัน อันนี้เป็น หนุมานเชิญธง ห้าสิบบาทเช่นกันนะดูนะคะเขาสวยมาก ฟอร์มสวยนะคะเดี๋ยวนี้จกให้ดูนะ อึ๊บ หนุมานเชิญธงนะคะ ห้าสิบบาทเลยค่ะแบ่งปันกัน นี่อะไรเอ่ย เจ้าปอแก้วเอ้ยไม่ใช่ธาตุบางแก้วนะคะ อ่าธาตุบางแก้วสวยๆเลยหน้าสวยมากเลยนะคะธาตุบางแก้วเอาไปที่อ่าห้าสิบเลยนะคะ เพชรบ้านปทุมนี่เลยนะคะ ห้าสิบบาทเลยนะคะไม้กระถางสี่ อันนี้จะเป็น กระบี่นายร้อย คู่กับเพชรบ้านปทุมนะคะเอาไปที่ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ บันดาลทรัพย์อืมเอาทางนี้ก็ได้ค่ะบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์ก็ห้าสิบบาทเลยนะคะสวยๆเลยเห็นไหมฟอร์มสวย นี่จะเป็น โชคล่ำซำ เดี๋ยวนี้ยกให้ดูนะคะโชคล่ำซำ ฟอร์มสวยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ เกาะเกต อึบ นี่นะคะเกาะเกต หน้าไม่ม่วงเนาะเกาะเกตสวยแล้วคะ ไปที่ห้าสิบนะคะ นี่กำลังโตนี่นะคะบันดาลทรัพย์สวยมากโตขึ้นมา อันนี้จะเป็น มัคควาลังสรรค์เอาไปที่ห้าสิบบาทนะคะมัคควาลังสรรค์ห้าสิบ อสงไขย ไม้กระถางสี่ห้าสิบนะคะ กำเนิดทรัพย์ ห้าสิบ อันนี้จะเป็นอะไรอีก นารีบุรพานี่เลยนะคะ ห้าสิบบาท มณีจันทร์ห้าสิบบาท แบ่งปันกันนะคะ สีปราด สีปราดก็ห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนะคะหน้าทองเนาะอันนี้เอาไปที่ห้าสิบเช่นกันนะคะ หรือจะเป็นกระบี่นายร้อยต้นโตๆห้าสิบบาทเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ นิตยาบอนสีนะคะ ก็คัดบอนสีสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะอ่า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยานะคะ ก็หาบอนสีมาฝาก เอฟ ซี ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ